สวนจตุจักรกรุงเทพนะครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ เพื่อป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับรักษานะครับ มีสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะครับรวม
รับโบรชัวร์
ครับ
เอามาแจกวันนี้หรือเปล่าคะหมายความว่าเป็นมูลนิธิที่ ตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย นะคะ เป็นกิจกรรมเล็กๆนะคะห้าแผนงานเนี่ยก็ประกอบไปด้วย การส่งเสริมจากที่ชื่อบอกเนี่ยนะคะเราอยากจะเราจะเห็นความต้องการนะคะแต่กิจกรรมที่มีในเรื่องนี้คงจะยังมะเร็ง เบาหวานอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยที่เป็นโรคที่คนเดินวิ่งในครั้งนี้เป็นหลักเลยเนี่ยนะคะคือเรื่องของการโรคหัวใจเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ด้วยเนี่ยนะคะ
ครับโรคทั้งหมดนี้ก็เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
ว่า ถูกต้องค่ะทั้งประการแรกเนี่ย มีสมาชิกเยอะนะคะในการที่จะรณรงค์ให้มาร่วมวิ่งนะคะประการการที่จะได้วิ่งในลักษณะเช่นนั้นเนี่ยทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้ง
ครับ
อาวุโส
ครับ
นะที่มากันทั้งครอบครัวทุกปีนะคะที่ได้จัด
อ๋อครับผมครับ
เพื่อทำให้คนไทยเนี่ยมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง เพราะฉะนั้นสำคัญก็คือว่าทำไมคนเราต้อง active ต้องมาออกกำลังกายต้องไม่ลดพวกโรคที่เกิดจากเขาเรียกว่าโรคเรื้อรัง สมัยก่อนคนไทยเนี่ยจะป่วยด้วยโรคที่ติดเชื้อเสียชีวิตไปเนี่ยตกอีกประมาณ สองล้านกว่าคน สองจุดสาม ล้านคน
ครับ
ผมได้ใช่ไหม
ครับ
ผมเชื่อว่าเราทุกๆคนเนี่ยไม่ได้ใช้
ครับ
แล้วก็ล็อกบ้านอยู่อย่างนั้นใช่ไหม
อืมครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีล่ะ
ครับ
ไปสักอย่างหนึ่งได้คิดถึงว่าเราจะเอาอะไรในที่ที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยนะคะแล้วก็ปันกันในครั้งนี้เนี่ยก็คือมาจากตัวผู้ที่มาเดินมาวิ่งร่วมกัน
ครับ ล่วงหน้าก่อนนะครับแล้วก็นำของเหล่านั้นมามา
ไป